บอกสัมภเวสี ลูกหลานมาแล้วเด้อ ตายาย บ่ได้นำอาหารหวานคาวมาให้ดอก ถูกหวยก่อน <laughs> มีที่ โอ้ เชิงเทียนมีอยู่ เชิงเทียนมี ลมครับ ตอนนี้ลมคือลมไม่แรงมากเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าบังๆ อย่างนี้ก็น่าจะ เทียนน่าจะโอเคนะครับ เทียนน่าจะโอเค เดี๋ยวขอทักทายท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับญาติธรรมสหธรรมิก ญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตรงนี้ผมมาคนเดียวครับ มาคนเดียว เดี๋ยวผมขออนุญาต วันนี้รู้สึกวังเวงนะ วังเวงเลยแหละ ยังไม่มีคำตอบใดๆ <laughs> เอา ผมอัญเชิญเทวดาดีกว่า จากนั้นเราก็จะกรวดน้ำให้กับสัมภเวสีดวงวิญญาณด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายสมศักดิ์ ตระกูลสุข พร้อมกับญาติธรรม สนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ วันนี้มาขอโชคกับศาลตายายเฮี้ยน ณ สถานที่แห่งนี้ ขออัญเชิญเทวดาทั้งหลาย เทวดาทั้งแปดทิศ มีบูรพา อาคเนย์ ทักษิณ หรดี ปัจฉิม พายัพ อุดร อีสาน จงมาพร้อมเพรียงประชุมกัน ณ สถานที่แห่งนี้ จงมาเป็นสักขีพยานในการขอโชค ขอเลขเด็ดของพวกข้าพเจ้าด้วยเทอญ สัคเค กาเม จะ รูเป คีริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา เอาละ ต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ขออัญเชิญเทวดามาแล้ว อัญเชิญเทวดามาเป็นสักขีพยานในการเสี่ยงโชคหรือว่าขอโชคขอเลขเด็ดในวันนี้ แล้วทีนี้นะครับ ก็หลังจากนี้ไปจนจบนะครับ ช่วงสุดท้ายเราจะกรวดน้ำให้กับสัมภเวสีดวงวิญญาณที่อยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ ให้ศาลตายายแห่งนี้นำนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ วันนี้โค้งสุดท้าย วันนี้โค้งสุดท้ายนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ครับ มา พร้อมหรือยัง พร้อมดูใกล้ๆ สาธุ สาธุ คุณถนอมครับ สวัสดีคุณจิม อ่านจินหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย หลายท่านหลายคนคอมเมนต์เข้ามาอยู่ สาธุ สาธุ วันนั้น ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นะครับ เราอัญเชิญเทวดาแล้ว หรือจะมาตั้งตรงนี้ดีเนาะ ชัดเจนหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ชัดบอกด้วยนะครับ ลมมา ขนาดบังไว้นะเนี่ย ขนาดบังแล้ว สาธุ ใครที่ยังไม่สาธุนะครับ สาธุด้วยนะครับ วันนี้เราขอโชคจากที่ศาลตายายเฮี้ยนแห่งนี้นะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว มืด ขอบคุณมากครับ สาธุ สาธุครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ญาติธรรมทุกท่านทุกคน ตัวแรก 1 1 ครับ 1 จะมาหรือเปล่างวดนี้ไม่รู้นะ แต่ธูปเรามาขอโชคที่ศาลตายายเฮี้ยนแห่งนี้ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองปรากฏตัวไหน ทุกท่านทุกคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ครับ ญาติธรรมสหธรรมิกทุกท่านทุกคนที่กำลังดูอยู่โค้งสุดท้าย ที่ศาลตายายเฮี้ยนบริเวณทุ่งนา ระหว่างบ้านนานวล บ้านตาเพชร ตำบลนานวล อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ตัวที่สอง ตัวไหนฮะ รีบพิมพ์มาหน่อย 10 หรือเปล่า น่าจะเป็น 10 นะคุณพี่นะ น่าจะเป็น 10 นะครับ 10 โอ้ เลขสวย เลขสวยด้วย 10 10 ครับ 10 ทีนี้ 10 อะไรดี สามตัว สามตัว ตัวที่สามครับ ช่วยพิมพ์มาหน่อยครับ ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ ทุกท่านครับ ธูปแตกล้มเจ้ามือหรือไม่ พิมพ์มาด้วย ธูปแตก ธูปแตกแบบนี้ ท่านคิดว่าจะมาหรือไม่ จะล้มเจ้าหรือไม่ ธูปแตกแบบนี้ผ่าเสี่ยงลงมาเลย มีตัวไหนบ้างครับ พิมพ์มาหน่อย ปริศนา ปริศนาหวยวันนี้ ผมเชื่อว่ามาแน่นอน ตัวใดตัวหนึ่ง จะผ่าครึ่งมาอย่างนี้ ผ่าครึ่งมาอย่างนี้อย่าลืมนะครับ ผ่าครึ่งเนี่ย 1 กลายเป็น 7 ได้ 1 กลายเป็น 7 ไม่ว่าจะเป็น 70 ก็ดี 78 ก็ดี 70 หรืออะไรก็แล้วแต่ 10 แต่ว่าไอ้ตัวนี่ทำไมมันเป็น 100 เลยอ่ะ ใช่ไหม คุณนิพาบอกว่า 100 จ้า คุณบุญศรีบอก 100 คุณละอองดาวนะครับ สวัสดีครับ คุณละอองดาวบอกว่า ขอสามตัวแตกค่ะแอด ขอสามตัวแตกอยู่ครับ ธูปแตกแบบนี้หมายความว่าอย่างไร ธูปแตกแบบนี้นะครับ ช่วยพิมพ์มาหน่อยครับ มันหมายถึงอะไร แปลว่ายังไง แปลยังไงครับเนี่ย ยากมากนะ 120 ใช่ไหม 100 00 00 120 ก็มี 100 ก็มี แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ งัด 101 ใช่ไหม งัด 101 แล้วมีอะไรอีกครับ พิมพ์มาหน่อยเร็ว ช่วยพิมพ์มาหน่อย ขออนุญาตนะครับ ที่มารบกวนตายาย ตายาย ตายาย มื้อนี้ได้เลขหยัง อย่าปริศนา เอาแบบตรงๆ ไปเลย ตรงๆ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ถูกเนี่ย เขาจะเลี้ยงแน่นอน เขาจะส่งเงินมาให้ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ตายายแน่นอน วันนี้ตายายให้มา 100 แต่ธูปแตกกลางนะครับ ธูปแตกกลางกลับไปตีความหมายเอาเอง อ่ะ วันนี้ลูกหลานมา บ่มีหยังให้ เดี๋ยวแผ่ส่วนบุญกุศลกรวดน้ำให้ ไม่ได้เอาน้ำมากรวดด้วย กรวดแห้งนะครับ โอ้ อยู่ซื่อขนลุกอีกแล้วครับ เผื่อไผเห็นมีหยังเนาะ เผื่อใครเห็นอะไร เอ๊ะ ผมเห็นเด้ครับ จักเห็นคือจังผมบ่ ข้างบน เป็นเหมือนกับเลข 5 เลขหยังเนาะเนี่ย ทางข้างบนครับ ข้างบนเทียนเด้อครับเด้อ หวี คือจะเห็นน่ะ เห็นเลขหยังครับ เดี๋ยวพิมพ์มาแน่ เดี๋ยวสิไปแล้ว เห็นเลขหยัง ช่วยพิมพ์มาหน่อย ไม่รู้ว่าไกลตา เห็นเหมือนผมไหม ว่ามีตัวเลขอยู่เงาเงา เป็นเงานะ เป็นเงา ผมอาจจะตาฝาดก็ได้ ผมอาจจะตาฝาดก็ได้ หรือใครเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมนะครับ แคปแล้วก็พิจารณาดู ส่วนผมเนี่ย เอ๊ะ เหมือนจะเห็นอยู่นะ ผมว่าผมเห็นแหละ เนาะ อะไรนะ 58 ใช่ไหม เหมือนเลข 8 อยู่ ใช่ เหมือนกับ เหมือนผมเห็น 5 อะไรก็ไม่รู้ เหมือนเลข 8 เหมือนเลข 0 นี่แหละ <laughs> เหมือนเลข 8 เลข 0 ไม่แน่ใจนะครับ ผมเห็นเลข 5 ไม่รู้ใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะ ผมว่าผมนึกว่าตาฝาดคนเดียวนะ อ่ะ ดึกแล้วครับ เห็นบ่ครับ มันเป็นท้องไฮ่ท้องนา เอ๊ะ ขนลุกอีกแล้วครับ จักเป็นจังใดนะ เป็นขนลุก ขนลุกจังใดดอกนะ ขนลุกสิครับ เป็นจังใดครับ เฮ้ย เอาเป็นว่านะครับ วันนี้ โอ้ คืออย่างผีหลอกเนาะ ส่องหน้าอย่างนี้ <laughs> คงจะยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อน พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมจะไลฟ์สดในช่วงเช้า วิเคราะห์ตัวเลขโค้งสุดท้าย ทำไมถึงผมไม่วิเคราะห์นะ ผมจะมีเหตุผลของผมอยู่ เพราะไม่มีเวลา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เจอกันใหม่ในส่วนของเลขวิเคราะห์โค้งสุดท้าย ว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่า ตามเลขวิเคราะห์นะครับ เลขสถิติหวยออกวันพุธวันที่ 16 เอ้ย วันพฤหัสวันที่ 16 ย้อนหลังนะครับ ว่าตัวไหนน่าลงทุน พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้า สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ ธรรมะคุ้มครองครับ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ สาธุ สาธุด้วยนะครับ สาธุ สาธุ